แก ใครบอก AI ทำได้แค่เพลงเพราะๆ นี่คิดใหม่ได้เลยนะ ดูนี่ AI สร้างเรื่องอีกแล้ว ตูน Bodysแลมปะทะเจ Jetrin แบทเทิลเพลงกันกลางเวที ใช่จ้ะ AI มันจับสองคนนี้มาดวลเพลง แล้วดูดิ เพลงทรงอย่างแบดเวอร์ชั่นเจ Jetrin ส่วนฝากเลี้ยงนี่ ตูนแกจัดหนักใส่ลูกคอแบบร็อก เอาอีก เอาอีก แต่เดี๋ยวก่อน ดราม่ามันอยู่ตรงนี้ ใครร้องดีกว่า แฟนคลับตีกันยับ บางคนบอกเจเสียงนุ่มละมุน บางคนบอกตูนพลังเหลือล้น แล้วดูคอมเมนต์ดิ เจิดจ้าเจด ตูนเท่านั้นที่หนึ่ง AI ทำเกินไปแล้ว สรุปคือ AI มันสร้างเรื่องให้คนตีกันเล่น ๆ จ้า อย่าไปเชื่อมันมาก ดูเอาฮาพอขำๆก็พอ แต่ยอมรับนะ AI มันก็ฉลาดเกินไปแล้ว แล้วแกคิดว่าใครชนะ คอมเมนต์มา